วันนี้เรามาที่น้ำตกไนแองการานครหลวงแห่งการฮันนีมูนของโลกเลยเมื่อ สามสิบเก้า ปีก่อนที่นี่คือที่ซึ่งภรรยากับผมมาฮันนีมูนกันซึ่งแน่นอนว่าเตียงสะเทือนแผ่นดินสถาน
วันนี้ผมอำลาพวกขี้แพ้ทั้งหลาย ดอนส่งอีเมลส่วนตัวมาบอกผมเรื่องงานประมูลพิเศษที่น้ำตกไนแองการาแห่งนี้ ผมรู้ตลอดว่าผมเป็นคนโปรดของดอนไนแองการาเอาเงินมาดูหน่อยได้ไหมเนี่ย
ฉันละเบื่อความงี่เง่าของรอย โชคดีที่วันนี้ฉันไม่ต้องวุ่นกับรอยแล้วดอนส่งอีเมลส่วนตัวมาเชิญฉันไปงานประมูลที่น้ำตกไนแองการาด้วย วันนี้ฉันอยากได้อะไร ฉันต้องได้แน่ไนแองการาจ๋าพี่มาแล้ว มันคือน้ำตกไนแองการาต้องมีของพิสดารอยู่ในโกดังแน่แน่เลย
วันนี้เรามาน้ำตกแนงการา
ใช่จ้ะ
ฉันได้กลับบ้าน ฉันดีใจจังที่ได้อีเมลส่วนตัวจากดอนมางานประมูลนี้ รู้ไหมฉันเคยอยู่ที่นี่นานสิบปี
เราจะมีโกดังดีๆอยู่ที่นี่ไหมล่ะ
สงสัยจังว่าจะมีคนจำฉันได้ไหมอะโอ้พระเจ้า ฉันไม่เคยโดดน้ำตกในถังไม้หรอกนะ แต่ฉันแก้ผ้าให้นักท่องเที่ยวดูบ่อยๆ
โบกี้ ตอนนี้แกแต่งงานแล้ว ฉันรอมานานที่จะเอาของขวัญชิ้นพิเศษให้แก
อะไรฮะเงินเหรอ
ไม่ใช่ ดีกว่าเงินอีก บันทึก บันทึกรวมภูมิปัญญาและมุกตลกของครอบครัวเคนนี่
ไม่เห็นว่าจะดีกว่าเงินเลย
ถ้าไม่สนใจว่าอยู่ที่ไหน ท่านก็ไม่ได้หลงทาง อ่านหนังสือไปพร้อมกับขับรถได้ไหม
เอามันไปห่างๆผมเลย
ไม่ ไม่แกขับรถไปอ่านไปก็ได้นี่นะ
ผมไม่อยากทำ
นี่คือภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดผ่านทุกคนในตระกูลเคนนี่ รู้ไหมว่ามีกี่คนต้องตายไปเพื่อเขียนหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้อยู่ในครอบครัวมาห้าชั่วอายุคนน่าอัศจรรย์มาก เมื่อคิดว่าไม่มีประโยชน์ใช้งานอะไรได้เลย
ไอ้ดอน
อรุณสวัสดิ์อืม
ทำไมคนพวกนี้ถึงรู้เรื่องงานประมูลนี้ด้วยอ่ะ
อ๋อ ก็วิธีเดียวกับนายไงเจ้างั่งคำเชิญพิเศษสุด พวกเขามากันเองจะว่าไงได้สวัสดีทุกคนขอต้อนรับสู่การประมูลในเช้าวันนี้เราจะเข้าไปที่โกดังตัดล็อกออกเปิดประตูให้พวกคุณได้ดูคุณจำอะไรไม่ได้กติกาเหมือนเดิมเงินสดถามคำเดิมเลยพร้อมกันหรือยัง
เออ
พร้อม
ลงมือกันเลย
เอาละเริ่มปาร์ตี้กันได้เลย
เอาละหมายเลขสี่สิบแปดเอาดูนี่มีกล่องเรียงรายมากมายเราจะออกไปขายกันข้างนอกนะทุกคน
โอ้โห ให้ตายเถอะหนังสือทั้งนั้นน่ะ
จริงด้วยใช่ไหมล่ะจ๊ะ
โอ้หนังสือหมดเลย
ผมไม่อยากได้หนังสือไม่อยากได้สักเล่มผมเคยอ่านหนังสือหนหนึ่งไม่ชอบ
มีโต๊ะกาแฟเก่าๆ กล่องเยอะแยะเต็มไปหมด เออ ขอบคุณ แต่ว่าไม่ละสำรวจแล้วต้องขอบอกว่าแอะ
เห็นอย่างอื่นน่าจะแต่งง่ายบ้างไหม ก็น่าจะเขียนบอกอย่างอื่นเอาไว้บ้างอะนะ
ผมไม่เคยเขียนคำว่าแตกง่ายไว้บนของ โอเคมันเต็มไปด้วยปริศนา
อะไรก็ตามที่อยู่ใต้ผ้าคลุมสีแดงอาจจะมีค่านะลองนิดหน่อยแม่ มันก็เท่านี้เองมองไม่เห็นมูลค่าอะไรมากมาย
โอเคเริ่มกันแล้วโกดังหมายเลข อี สี่สิบแปด ห้าสิบเบาๆอ้าวห้าสิบทางด้านนั้นเลยเจ็ดสิบห้าไปกันต่อหนึ่งร้อยถ้วนหนึ่งร้อยสิบ
ร้อยสิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วว่ายังไงสองร้อย สู้ไหมสองร้อยยี่สิบห้าขวามือสองร้อยห้าสิบด้านหน้า
ฉันไม่ซื้อหนังสือหรอก
สองร้อยห้าสิบสู้ไหมสองร้อยเจ็ดสิบห้าซ้ายมือ
มีแต่หนังสือเขาจะซื้อหนังสือไปทำไมอ่ะ
สองร้อยสามร้อยไปเลยสามร้อยยี่สิบ
ไม่
นั่น
ห้า
เข้าใจ
น่ะสิ
สาม
เลย
เขาชอบหนังสือเหรอ
ร้อยยี่สิบห้าแล้วสู้ไหม
อืม
หกร้อยโอ้โหดังมาเลยหกร้อยสิบนับหนึ่งนับสอง
หกร้อยสิบ
วิเศ
ขายหกร้อยสิบไปเลยเดี๋ยวใครนะพอกับโบเก้อ่ะ
ษ อย่าเดินผ่านกรงนกพิราบโดยมีนกฮูกอยู่ในกระเป๋า
อ่า
นายเพิ่งซื้อกรงพิราบไปนะเจ้าง่างเอ้ย อะไรก็เขามันโง่อะ
บันทึกบอกว่าให้โบกาดยก เฮ้ยมันอยู่ในบันทึก
มัน ไม่อยู่ในบันทึก
มันอยู่แล้วนี่ไง รู้อะไรไหมโต๊ะแบบนี้มันขายได้ห้าสิบเหรียญเงินง่ายๆนี่มันกล่องเครื่องประดับนี่นาฮะ
เดี๋ยว
ใช่ไหม
คิดว่าใช่นะ
ใช่ นั่นสิบกะรัต พ่อได้ไปยี่สิบห้าแต้มมันน่าจะเป็นแหวนมูลค่าสักสองร้อยห้าสิบดอลลาร์
บูมพ่อสิบกะรัตตรงนี้เลย
โอ
ทั้งหมด้นี้เป็นสิบกะรัต
สี่กรัมที่จะได้แปดสิบดอลลาร์
นั่นเออสิบกะรัต
สี่สิบดอลลาร์ ไม่ไม่ ขอคิดสักเดี๋ยวหนึ่งพ่อกำลังนึกภาพอยู่
นี่ไปเอาบันทึก
ไม่พ่อนึกภาพเหรียญ
ได้โปรด
เย้
เย้
แม่นับเป็นทองครึ่งออนคลิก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 
เท่ากับประมาณเก้าร้อยเหรียญบูมแค่หนึ่งเหรียญนะ
เย้
ใช่เลย
เมื่อสัปดาห์ก่อนเราขายไปเหรียญหนึ่งทางเน็ตราคาสี่สิบเก้าดอลลาร์
นี่ไงล่ะอีกเหรียญหนึ่งงั้นก็อีกสามสิบเหรียญ
โอ้ย โอ้
เดี๋ยวก่อน
หืม
จะเป็นอะไรเนี่ย
หืม นกสองหัว
คาดไม่ถึงจริงๆ
ว้าว
พระเจ้าช่วย
อะไร
เด็กๆจำไว้เป็นบทเรียนถ้าเธอสูบบุหรี่ไปนานๆนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น
เฮ้ยอะไรดูบนหัว
อะไรอ่ะ เออ
อุ้ย ไม่ได้ห่วงนะไม่มีสมองอยู่ข้างในซึ่งมันก็เหมือนแกในบางครั้ง
พิลึกจัง
อย่า
ยามันมีหางมังกรด้วยอ่ะ
ให้ตายสิ เฮ้ย เจ้านี่เห็นไหม รู้จักใครที่รู้จักคนแบบนี้บ้างไหม
ผมรู้จักคนที่รู้จักคนที่รู้จักคนที่รู้จักมันหรอก
โอ้โห
มองหน้าหาเรื่องอ่ะ
เอาละเชิญทัศนา
โอ
โอ้โห
้ ที่แน่ๆคือมีของแน่นไปหมดแต่ดูของคุณภาพแย่ๆพวกนี้สิฉันไม่อยากได้อะไม่เอา
ฉันว่ามันเป็นปริศนาสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่าที่เห็นนะจักรยานพอใช้ได้ ดูไปก่อนแล้วกัน ถ้าราคาพอเหมาะฉันอาจจะซื้อก็ได้
โอ้ นี่เขาท่านะ อย่านั่งยองๆ โดยสวมสเปอร์
มันไม่ได้ช่วยเรื่องโกดังตอนนี้เลยพ่อ
ก็จริงแต่ว่ามันคือภูมิปัญญา
ปิดบันทึกซะดูโกดัง ผมเห็นของมีค่าเลย
นั่นน่าจะสักสิบปี
ของเล่นเยอะเลยอ่ะ
เห็นจะได้แล้ว
อย่ายกสำนวนอะไรขึ้นมาอีกได้ไหม
จงปล่อยวางตามธรรมชาติในวันพรุ่งนี้
ใช้ไม่ได้เลย ใครเป็นคนเขียนนะเนี่ยเฮ้ยอันที่จริงก็พอใช้ได้นะ มีชุดกลองซะด้วย ไหนดูหน่อยสิ เก้าอี้กลองชุดอยู่นั่น เห็นขาตั้งฉาบอยู่ด้านหลังด้วย ถ้าราคาถูกอาจจะคุ้มที่จะเสี่ยง
สิบคูณสิบห้ามีของอยู่เต็มเท่าไรดีให้มาเลยสิบยี่สิบสามสิบเอาห้าสิบแล้วกันเจ็ดสิบห้าไปต่อ
คุณไม่ได้มาเป็นหรอก
เจ็ดสิบห้า
เชิญเลยเอา
สู้ไหมเอาหนึ่งร้อยข้างหน้านี้หนึ่ง
เอา
คุณไม่ได้โกดัง
ร้อยยี่สิบห้า
ไม่
นี้ไปหรอก
หนึ่งร้อย
ได้นะ
นะ
ห้าสิบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าสองร้อยไปเลย
เอา เชื่อผมเถอะ
เร็วว่ามา
สองร้อยแล้ว
เอา
ค่ะเอาเอาอะไรนะว่ามา
สองร้อยยี่สิบห้าไปต่อสู้ไหม
เอา
เอาสองร้อยห้าสิบสองร้อยเจ็ดสิบห้า
เอา
สี่ร้อยทุ่นทวนว่ายังไงเอาสี่ร้อยห้าสิบไปเลยสี่ร้อยห้าสิบนับสองขายสี่ร้อย้ห้าสิบ
เอ้ใช่ วู ใช่ <laughs> วู้
ทุกคนปรบมือให้เซล่าหน่อย ใส่ล็อกไปเลยไม่ต้องกลัว
ฉันอยากล็อกปากนายชะมัดเลย ฉันซื้อมันมาแพงเกินไป
เอาละทุกคนนี่โกดังต่อไปหมายเลข เอ หนึ่ง ดูกันเลย
ว้าวแบบนี้ค่อยเข้าท่าหน่อย
เฮ้ยเป็นโกดังใหญ่ที่สะอาดดีนะ
มีของดีในนี้ด้วยอ่ะไม่มีอะไรในคู่มือที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับโกดังนี้ดังนั้นผมจะลุยเดี่ยวละ
ให้อภัยผู้เยาว์เพราะเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่
เห็นกล่องสองสามใบเจ้าของต้องเป็นผู้ชายแน่ ไม่เห็นมีอะไรดีเลย
ดูรกไปหน่อยนะแต่รู้ไหมว่าเก้าอี้รถกระบะนี่ขายกันเท่าไหร่ราคาดีมากแล้วก็ขายง่ายด้วย ผมคิดว่าจะซื้อซะหน่อย
ฉันเห็นเครื่องมือเก้าอี้รถกระบะ เฟอร์นิเจอร์ไม่ดีเท่าไหร่ธรรมดามากเลยรอยต้องอยากได้แน่ และฉันจะทำให้เขาต้องจ่ายหนัก
เอาเลยเท่าไรดีสองร้อย สามร้อยว่ามาเลยเท่าไรดีห้องนี้เอาเจ็ดสิบห้าแล้วกันเบาๆหนึ่งร้อยไปแล้ว
ทุกคนรอยเขาอยากได้นะเขาประมูลอยู่
หนึ่งร้อยเอาสองร้อยไปต่อสองร้อยห้าสิบข้างหน้านี้เอา
เอา เอา
สามร้อยสิบ
สามร้อยสิบไปเลย
เอา
เหงื่อเริ่มตกแล้วเหรอฮะว่าไง
เอาสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยไปแล้ว
นี่โกดังที่ดีที่สุด
ก็ที่
สี่ร้อยแล้ว
คุณไม่มี
นายคิดอะ
สี่ร้อย
ทางรู้หรอกนะ
คิดแบบนั้นอะ
สี่ร้อยห้าสิบ
เอา
ชอบขยะเหรอ
ห้าร้อยถ้วนๆห้าร้อยห้าสิบ
หกร้อยสิบ
เอาหกร้อยสิบอีกแล้วครับท่านเอาหกร้อยยี่สิบไปกันต่อหกร้อยยี่สิบ
เอา
ว่าไง
สู้ไหมข้างหลังว่ายังไงหกร้อยยี่สิบนับหนึ่งนับสองขายตรงนี้หกร้อยยี่สิบ
อยากได้มากเหรอฮะ
เอาเราเสร็จแล้วขอบคุณทุกคนที่มาขับรถระวังหน่อยแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมจ่ายเงินด้วย
วันนี้เราประมูลไม่ได้เลยอะแต่ฉันอยากพาคุณไปดูทางเดินที่ฉันเคยชอบไปสถานที่ลึกลับในช่องเขา
งั้นเหรอคุณลงไปที่นั่นทำไม
มันเป็นเส้นทางลับอะ
ทำไมผมถึงรู้สึกกลัวขึ้นมา
แล้วคุณก็คงได้เห็นเองว่าเราไปถึงที่นั่นแล้วอะ
โอ้ ของเยอะแยะเลย โอ้ดูนี่ คงเป็นของสะสมของใครสักคน นี่ โอ้ โอ้ น่าทึ่งนะเนี่ยดูนี่สิครั้งแรกเลยนะที่ก่อนจะเริ่มค้นโกดังก็เจออะไรแบบนี้เข้าแล้วอ่ะ จะได้ไปแล้วจากไฟแช็กพวกนี้ของตรงนี้น่าจะรวมกันแล้วก็สักห้าร้อยดอลลาร์นี่ไม่มีค่าอะไร โอ้พระเจ้าดูสิว่าฉันเจออะไร ให้ตายเหอะ โอ้ตายแล้วมันคือน้ำเชื่อมเมเปิลโอ้นี่มันหนักถึงยี่สิบห้ากิโลกรัมเลยนะมีอยู่ห้าถังเนี่ยเดาซิว่าใครจะไปกินตับบดกับวัฟเฟิลวันอาทิตย์นี้บริสุทธิ์ด้วย นี่มันทองคำเหลวแท้ๆเลย โอ้ดูนี่ดูนี่เท่ดี พวกเงินคือสกอตมีอยู่เต็มกล่องเลยดูสิฉันเดาว่าคุณคงจะต้องเสียบมันไว้กับโคนต้นไม้แน่ๆ ฉันไม่รู้นะว่ามันมีค่าเท่าไหร่แต่ว่าฉันจะเอาสปิกอตถังแล้วก็น้ำเชื่อมไซรัปไปให้คนช่วยตีราคาใครเก็บขยะแบบนี้กันน่ะเออดู ขยะ ให้ตายเหอะถ้าไม่ระวังนะ คุณจะต้องเสียนิ้วไปได้เลย เออ หรืออาจจะต้องเสียมือด้วย ทำไมฉันถึงสังหรณ์ใจแปลกๆว่าตั้งแต่นี้ไปโกดังนี้มันจะต้องลงเหวอะ ขยะอีกแล้ว
เฮ้ทำอะไร ให้ผมช่วยดีไหมนี่แน่
รู้อะไรไหมไปให้พ้นเลย
คุณได้กำไรแง่ๆเลย
ขยะเยอะแยะเต็มไปหมด ได้เวลาไปแล้ว
อ่า ก็ไม่เลวมีเก้าอี้ซะด้วยนะ ตัวละห้าสิบเหรียญมีอยู่คู่หนึ่งอ่ะ แม่น่ารักไหมเนี่ยคุณและคุณนายซานต้ายังอยู่ในกล่องที่สำคัญ ยี่สิบเหรียญ ไม่มีอะไรในนี้เลยมีแต่ขยะทั้งนั้นน่ะ ว่างเปล่า ขยะ หืมอะไรอีกอะ สารที่ทำให้เกิดโฟม กล่องในกล่องเหรออาจจะน่าสนใจก็ได้นะ เลือดซอมบี้เนี่ยนะ สารทำให้ยางคงรูปสารทำให้เกิดเจลนี่คงจะเป็นชุดแต่งหน้า special effect ละมั้ง ผมรู้จักคนที่ใช้อุปกรณ์พวกนี้ด้วย ชุดแต่งหน้าพวกนี้อาจจะดึงผมขึ้นมาจากคอห่านได้เลยนะ อ่านคำแนะนำการใช้งานและข้อมูลคำเตือนในคู่มือผลิตภัณฑ์ อืม เอาละต้องลองดูสักหน่อยดีกว่า
ฉันกำลังไปหาเจ อันที่จริงเขาทำสวนน้ำตาลหรือว่าเรียกว่าฟาร์มเมเปิลฉันก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่หวังว่าราคามันจะหวานเท่ากับรสชาติของมันนะยินดีที่ได้เจอคุณนะคะ
ยินดีที่เจอนะครับ
นี่คือของที่ฉันเอามาค่ะ
หน่อยหน่อย ดูซิว่ามีอะไรบ้าง
ฉันมีสปิกอต
ว่ามันคือ spy ครับเรียกชื่อมันให้ถูกสปาย
สปายฉันไม่ต้องเรียกชื่อถูกหรอกนะเจฉันอาศัยหน้าตาเป็นอาวุธแค่นั้นเอง
เอาแล้วนะ รับสว่านไปครับ
ผมอยากให้คุณเจาะรูที่ต้นไม้ ลึกราวหนึ่งนิ้วครึ่งตรงนี้นะ
โอเค
แล้วก็เล็งขึ้นไปข้างบนนิดหน่อยเพราะว่าน้ำหวานจะต้องหยดออกมาจากต้นไม้
อ๋อเข้าใจ
เออ นั่นแหละดีหมุนออกมาเลย ใส่สปายเข้าไปในรูอ่าแบบนั้น
อืม อ๋อ แบบนี้นะ
ดีมากครับอ่าทีนี้ไปเอาถังมา ทีนี้ก็ฝา จากนั้นคุณเห็นสองรูนั่นมา
อ๋อเห็น
คุณสอดฝาลงไปตรงนั้นแหม่ยังไม่คล่องเท่าไหร่นะ
เจฉันเป็น city girl นะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงวันนี้จะได้ซ้อมจนพอใจแน่มีต้นไม้อีกแปดร้อยต้นที่คุณต้องแท็บเออลงมือเลย
จริงนะเหรอ โอ้โธ่โธ่ เฮ้ยเฮ้ย อืม เฮ้ย ขอฉันอธิบายเรื่องการประเมินราคาให้ฟังหน่อยนะงานของฉันก็คือปรากฏตัวพร้อมเสื้อผ้าน่ารักและงานคุณก็คือบอกว่าของพวกนี้มันราคาเท่าไหร่
ถ้าซื้อที่ร้านราคาประมาณสักหนึ่งเหรียญห้าสิบ
โอ้โหหนึ่งเหรียญห้าสิบฉันมีอยู่ร้อยอัน
ใช่แต่ถ้าผมจะซื้อมันแหมผมไม่อยู่แล้วต้องหลายร้อยอาจจะสักยี่สิบห้าเซนต์
นั่นมันลดไปตั้งเยอะนะเจ
ใช่ไม่เอาก็ตามใจว่ายังไงจ๊ะ
เออ ไม่เอาอะ บางทีตัวช่วยของฉันอาจจะเป็นทองคำเหลวที่ฉันเอามาด้วยนี่ก็คือหนึ่งถังหรือว่าหนึ่งกระป๋องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อืม
มันเขียนไว้ว่าน้ำเชื่อมเมเปิลฉันรู้ว่าราคามันเท่าไหร่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
ได้เลย นี่มาจากควิเบก แล้วมันก็เป็น medium syrup นั้นๆจะเป็นน้ำเชื่อมคุณภาพดี
โอเคนั่นมีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยแล้วคุณคิดว่ายังไงอะ
ไม่อยู่เท่าไหร่ล่ะ
มีอยู่ห้าแล้วมันก็เขียนไว้ว่ายี่สิบห้ากิโลกรัมอะ
ก็ประมาณเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าลิตรประมาณนี้
ใช่ใช่
ถ้าคุณเอาไปขายปลีกเก้าสิบห้าลิตรขายได้ลิตรละยี่สิบสองดอลลาร์ในร้านนะครับ
รู้ไหมเจฉันไม่เก่งเลขเลยนะคิดในใจก็ไม่เป็นงั้นมันเป็นเท่าไหร่ล่ะ
นั่นเท่ากับ รอฟังนะรอไหม
<laughs> รออยู่
ราวๆ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์
อะไรนะเจคุณทำให้ฉันมีความสุขมากเลยโอ้ดีใจจังเลย
ปรากฏว่าของทั้งหมดที่ผมเจอมีไว้ทำอวัยวะเทียม ดังนั้นผมจะเอามันไปให้ช่างแต่งหน้า Special Effect โจนาธานเครกดูสักหน่อย เขาเป็นหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดในวงการนี้ ผมชอบเขา มีอะไรบางอย่างในบ้านเขาที่มันช่างเชื้อเชิญเหลือเกิน เฮ้โจนาธาน
เฮ้รอยสบายดีหรือเปล่า
ก็ดี ในนี้เหมือนร้านสยองขวัญเลย
มันคือแหล่งรวบรวมของแปลกของผม คุณเอาอะไรมา นี่คือโฟมลาเท็กซ์ มีไว้ทำอวัยวะเทียม นี่คือสมอง
คิดอยู่แล้วเชียวว่าต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเลย
อืม นี่คือสารทำให้เกิดโฟม สารทำให้เกิดเจล
นี่อะไร สันหลังหรือเปล่า
เออนี่ จริงๆแล้วก็คือผลลัพธ์ของขวดทั้งหมดนี้ มันคือโฟมลาเท็กซ์เป็นออของที่ปกติแล้วใช้กันในวงการภาพยนตร์เป็นวัสดุที่อ่อนนุ่มแล้วก็ทนทานมากเลยจับดูสิครั้งแรกที่ใช้มันก็คือในเรื่องพ่อมดแห่งออสสำหรับทำลิงบินได้
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็สิงโตดังนั้นมันจึงเป็นของที่มีประวัติที่โดดเด่น และนี่ก็คือ
เอ่อ ฟันหรือว่าอะไรสักอย่างใช่ไหม
หูด
พูดเหรอ
หูดและติ่งเนื้อ และนี่ก็คือบาดแผล
เข้าท่าดี
มันมีไว้สำหรับทำซอมบี้อะนะ
นี่คือชุดแต่งหน้าซอมบี้ขั้นเริ่มต้น
ใช่แล้ว
คุณคิดว่าผมเอาไปขายได้ไหม
สำหรับสารทำโฟมลาเท็กซ์ผมคิดว่าคุณน่าจะขายได้สักเอ่อสองร้อยเหรียญประมาณนั้นนะสำหรับพวกอวัยวะเทียมเนี่ยศิลปินส่วนใหญ่จะทำของตัวเอง
ผมมีไอเดียดีๆแล้ว
อะไรเหรอ
คุณใช้ของพวกนี้ได้นะเอาเป็นว่าคุณแลกบริการแต่งหน้าเปลี่ยนผมให้เป็นซอมบี้สักวันหนึ่งแล้วผมจะให้ของพวกนี้แก่คุณ
อือฮึ ผมว่าผมทำได้นะ
เฮ้ยเพื่อนมันต้องสนุกแน่มันจะต้องสนุกแน่ๆเลยนี่ผมชอบนะ
งั้นเอาเลยคงจะสนุกแน่ยอดเยี่ยมเลย
<laughs> โอ้พระเจ้าโอ้ผมดูเหมือนริกเลย <laughs> โอ้ยให้ตายเถอะคุณทำผมกลัวแทบตายโอ้อัศจรรย์มากเพื่อนคุณคือศิลปินนะเนี่ยไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณจะทำขึ้นมาได้แหมมันยอดมาก
ฮะเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว อืม ขอบคุณมาก
สุดยอดไปเลยแหมผมจะเข้าเมือง
<laughs> ไปกินสมองซะ
เชื่อหรือไม่โบโบกี้กับผมเนี่ยกำลังเอาของแปลกของเราไปให้พิพิธภัณฑ์ริปลีย์ Believe it or not ดู
ว้าว
เอ็ดเวิร์ด
เฮ้พอสบายดีไหม
น่าทึ่งมาก
เฮ้
นั่นมันอะไรอ่ะ
เขาชื่อวอลตันฮัสซันคนที่หนักที่สุดอ้วนที่สุดเท่าที่เคยมีมา
อ๋อเขาเป็นคนเหรอ
หนักพันสี่ร้อยปอนด์นะครับ
เราว่าของที่มีเนี่ยว่าแปลกแล้วจนกระทั่งได้มาที่นี่
ก็ริปลีย์เป็นบ้านของแปลกนี่นะคุณเอามันมาถูกที่แล้วเพื่อน
เป็นไงบ้าง เคยเจอของแบบนี้บ่อยไหม
แม่คนส่วนใหญ่อาจไม่เคยเจอแต่ผมเคยเจอมาสองสามครั้งนี่คือนกกระทาสองหัวยังไม่มีปีกซะด้วยงั้นก็น่าจะตายในไข่นะ
มีคนสะสมมันด้วยเหรอ
มีตลาดใหญ่สำหรับสัตว์แปลกๆนะครับ
เอาอย่างนี้มันราคาสักเท่าไหร่
ก็แหมหัวละร้อยเป็นไง
เนี่ยนะหัวละร้อย
เป็นการติวเลขที่คุ้มค่าทุกเพนนีแล้วนี่ล่ะ
นี่ คือมัมมี่ลิงของแท้ อาจจะสักหนึ่งร้อยเหรียญ
มันทำผมขนลุกเลยเฮ้ย
หัวย่อส่วน
เรา เราไม่อยากจับมันเลย
คุณกลัวหรือไง
ครับ
กลัวสิเฮ้ย
เออ
<laughs> อยากให้ดูอะไรหน่อยนะเพราะว่าผมบังเอิญมีอยู่หัวหนึ่งเหมือนกัน
บ้าเหรอแง่ อืม
คือสองหัวดีกว่าหัวเดียวใช่ไหม
เฮ้ยจะจับเอาเอาใกล้ๆดิ
เอาละจริงๆแล้ววิธีทำมันคือ เอากะโหลกออกมาแล้วก็เย็บกลับเข้าไปแต่ถ้าคุณเห็นรอยเย็บเล็กๆตรงนี้นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่บอกให้คุณรู้ว่ามันเป็นของแท้นะครับส่วนใหญ่หัวย่อส่วนมาจากช่วงยุค หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ถึงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เป็นสิ่งผิดกฎหมายมาร้อยกว่าปีแล้วนะครับ
แล้วราคาเท่าไหร่
หัวย่อส่วนของแท้จะมีราคาระหว่าง เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น ดอลลาร์
ฮะ
โอ้โห
หัวนี้อาจจะสักเอ่อหนึ่งหมื่นห้าพันแต่แหมผมมีข่าวร้ายจะบอกคุณนะพอ
อะไรครับ
คือ นี่มันเป็นของปลอมที่ดูออกง่ายมากอาจจะแถมมากับหนังสือการ์ตูนละมั้งน่าจะสักห้าเหรียญ
เราเก็บชิ้นเด็ดที่สุดเอาไว้ทีหลังนี่
เอาไก่นั้นไปห่างๆผมเลย
มันตายแล้ว
ผมไม่สนอ่ะ
ดูดิ
น่าประทับใจนะเนี่ย
นี่คือ Whopper Tinker
Whopper Tinker อะไรอ่ะ
Whopper Tinker คือสัตว์ในตำนานที่สร้างขึ้นโดยคนที่พยายามหลอกเด็กให้ทำตัวดีๆอย่าไปตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวจะโดน Whopper Tinker เล่นงานเอา ประมาณนั้นนะครับครึ่งนก ครึ่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ฟังดูคุ้นๆไหมโบกี้นี่แหละคือวิธีที่เราทำให้ลูกกินผัก
ผมไม่กลัว Whopper Tinker หรอก เฮ้ย
Whopper Tinker ของแท้ที่อายุสัก สองสามร้อย ปีเพราะว่านี่อายุย้อนไปได้ถึงศตวรรษที่สิบแปดจะมีราคาถึง สองหรือว่า สามพัน ดอลลาร์โชคร้ายของคุณไม่ใช่สัตว์ในตำนานของจริงด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันเป็นครึ่งนกครึ่งกิ้งก่า แล้วไก่ตัวนี้เป็นของปลอมอย่างชัดเจนแต่ของปลอมของคุณแม่ ไม่รู้สินะ น่าจะสักห้าร้อยดอลลาร์มั้ง
Whopper Tinker ผมรับได
โอ้เย้ขอบคุณมากเอ็ด้ เวิร์ดเยี่ยมไปเลย
ยินดีช่วยเหลือเสมอ
ขอบคุณที่สละเวลาให้นะครับ
ถ้ามีเวลาก็ไปดูส่วนที่เหลือในพิพิธภัณฑ์สิมีของแปลกเยอะแยะเลยนะ
แน่นอน ได้เลยครับ
เราจะไป โบกี้โบกี้ นี่เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักยุคแรกมานี่นี่นี่ลูกต้องลองชั่งดูหน่อยนะ
ได้ฮะได้ แบบนี้
โอเคแบบนี้แหละนี่แหละ
อ่า
แล้วก็ทำแบบนี้นั่นแหละ
โอเค
โอเคแล้วพ่อจะบอกให้ว่าที่เหลือทำยังไง
พอฮะ ว้าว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 อย่า
อย่าอย่าทำแบบนั้น
เออ
อย่าทำแบบนั้นอยู่นิ่งๆ
เออร์ซูล่าพบน้ำเชื่อมเมเปิล เก้าสิบ ลิตร ขอต้อนรับสู่ Storage War Canada ดูเหมือนว่าพอลกับโบกาดอาจจะรู้จริงๆว่ากำลังทำอะไรอยู่ เชื่อหรือเปล่า รอยไม่ได้ตั้งใจทำเงินจากอุปกรณ์แต่งหน้าของเขา สิ่งที่เขาต้องการจริงๆก็คือสมอง สมอง สมอง และซินดี้กับริกก็ไปดูน้ำตก โดยไม่มีโกดัง ซินดี้ นี่คุณหรือเปล่าฮัลโหล จะมีหัวเล็กๆ ฉันก็มีหัวเล็กๆสองหัว
โอ้เรกอะฉันกำลังปวดหัวออกไปก่อนปะ